ขั้นตอนปฏิบัติไปสู่วิโมกข์ ตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ ข้อที่หนึ่ง สมถะให้จิตนิ่ง เริ่มจากลมหายใจ หรือบริกรรมว่าพุทโธ จนจิตสงบตั้งมั่น เป็นฐานที่สำคัญที่สุด ข้อสอง ตั้งสติให้รู้เท่าทันอารมณ์ เห็นความคิดเป็นความคิด เห็นอารมณ์เป็นอารมณ์ ไม่เอาตัวเราไปผูกกับมัน ข้อที่สาม ใช้ปัญญาเห็นตามจริง เมื่อจิตสงบจึงเห็นความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เมื่อรู้ความไม่เที่ยงจิตก็วาง เมื่อวางจิตก็หลุด ข้อสี่ อยู่กับปัจจุบันอย่างรู้ตัว หลวงพ่อเน้นมากว่าการมีสติรู้ลมหายใจในชีวิตประจำวันคือทางลัด ผลของวิโมกขธรรม เมื่อจิตสัมผัสความหลุดพ้นแม้ชั่วขณะ จะเกิดผลดังนี้ ใจเบาเหมือนยกของหนักออก ความคิดเชิงลบหล่นหาย ไม่โกรธง่าย ไม่ฟุ้งซ่าน มีพลังใจสูง มีปัญญามองโลกอย่างกว้าง อยู่กับใครก็สบาย ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกดี หลวงพ่อสรุปว่า วิโมกข์คืออิสระของใจ อิสระนี้ใครก็ให้ไม่ได้ ต้องปฏิบัติให้เกิดขึ้นเอง